คือเดี๋ยวผมจะถามเรื่องหักมุมจากความตายพอดี เรื่องการพูดคนพูดเยอะคนพูดคนไม่ค่อยพูดคราวนี้ผม ฟังท่านแสนดินเมื่อ เดือนที่แล้วผมจำไม่ได้ท่านบอกว่าคนที่พูดเยอะๆเนี่ยหัดไม่พูดเนี่ย เขาลดกิเลสนะ อันนี้คนที่ไม่ค่อยพูดหัดพูด คือเขาก็ลดกิเลสนะอันนี้ผมไม่ชัดหรอกอยากจะให้ท่านอธิบายว่าลดกิเลสมุมไหนมุมไหนทีนี้ผมเองเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มที่พูดเยอะเวลาแนะนำกับญาติหรือน้องๆเนี่ย บางทีเขาก็เหมือนจะเบื่อ คือผมก็กลัวว่าเขาจะไม่เข้าใจอ่ะ แนะนำหรืออะไรหรือพูดอะไรกับเขาเนี่ยมันคล้ายๆมันมากไป บางคนก็บอกมันน้ำท่วมทุ่งอะไรเงี้ยผมก็ มีมุมตรงเนี้ยที่มันรู้สึกตัวว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ก็ ตอนนี้อยากจะให้ท่านอธิบายว่าถ้าผมหัดพูดน้อยลงเนี่ยมันจะลดกิเลสแบบไหนมันไม่ละเอียดพอรู้คร่าวๆไม่ละเอียดว่าไอ้คนไม่ค่อยพูดเนี่ย ก็ให้หัดพูดผมเคยฟังท่านกล่าวตรงนี้ <laughs> อยากให้ท่านอธิบายให้ชัดๆนิดเพราะว่าผมยังอยู่ในกลุ่มที่ว่าพูดเยอะเขารำคาญกัน อย่างนั้นแล้ววนด้วยผมพูดวนนะครับอยากให้ท่านมาจะมันลดกิเลสจากไงมุมมากพูดมากหรือไม่พูดหัดพูดอะไรเงี้ย <laughs> ครับ
ก็ นี่ ก็มีโยมเขาก็ไม่อยากพูดเหมือนกันเขาก็บอกว่าเวลาคือตั้งแต่เด็กมาเขาไม่ค่อยกล้าแสดงออกอะไรพวกนี้ กลัวคนว่ากลัวคนไม่ดี กลัวคนตำหนิอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่กล้าที่จะพูดแล้วก็พูดไม่เป็นด้วยแล้วก็เลยอยากฝึกอาตมาก็เป็นกลุ่มนั้นเหมือนกัน <laughs> คือกลุ่มที่ เด็กๆมาไม่ค่อยกล้าหรอกจะให้พูดหน้าชั้นพูดอะไรพวกเนี้ยมันกลัวหน้าแตก เราไม่ค่อยพูดก็ออกไปนี่ก็รหัสหน้าแตกนั่นแหละพูดผิดพูดถูกพูดผิดพูดถูก <laughs> ก็จะเป็นอะไรไปอะไรเงี้ยสร้างความบันเทิงให้เพื่อนๆ <laughs> พูดผิดเดี๋ยวเขาก็แก้ไขอะไรเงี้ยมันได้ทั้งหนึ่งก็คือลดไอ้ตัวกลัวอสุรกายไม่กล้าทำดีด้วย อ้าวก็ไปพูดเขาให้พูดสิ่งที่ดีๆสิ่งที่เราเป็น อ้าวมันเป็นสิ่งที่ดีไหมล่ะอ้าวถ้าเป็นสิ่งที่ดีควรจะพูดไหม ควรพูดก็ไป ได้ลดกิเลส ก็คิดอย่างนี้ ก็เลยออกหัดพูดบ้าง ทีนี้คนพูดเยอะ ก็คืออยากให้เขารู้ในสิ่งที่เราแบบ รู้เยอะๆเนี่ยนะ <laughs> อ้าวถ้าอย่างที่อาตมาบอกเมื่อกี้แหละบางทีเราอยากเอาชนะไอ้คนหนุ่มเอาหินไปถมพื้นอ่ะ ให้มันเรียบเท่ากันอ่ะ อาจารย์ที่บอก ศีลแก่คนทั่วไปโดยที่เขาไม่รู้จะยินดีรับไหม ก็เหมือนเราก็ทำด้วยอัตตาตัวตนตัวเองว่าต้องยัดให้เขา รู้เหมือนเราให้หมด อันนี้ก็ ลดตรงนี้ลงลดความยึดถือตรงนี้ลงเราไม่ต้องไป อยากให้คนได้แบบที่เราคิดก็ได้เขาก็เป็นของเขาเองอย่างนั้นแหละเขาก็คิดของเขาเป็นเองบ้าง อะไรเงี้ย ก็พวกนี้เราจะไม่วนถ้าเรา ชัดเจนอ่ะอ่านอาการจิตเป็น <laughs> ทำไมเราต้องพูดเยอะอ่ะก็เพราะเราอยากให้เขารู้ทำไมไม่รู้ บอกไปหลายทีแล้วนะทำไมไม่รู้ <laughs> อ้าวก็เลยบอกอีกบอกอีกทีนี้ตัวเองก็ไม่มีมุมเหลี่ยมที่จะพูดให้หลากหลายเรายังไม่มีภูมิปัญญาพอ ก็เลยได้พูดแค่นั้นแหละ อันนี้พูดไม่ออกก็พยายามบังคับ พูดยัดยัดไปวนๆไป เอาเขาก็เลยรู้สึกคนรับก็เลยรับไม่ได้อยู่ดีอันนี้พ่อครูเองเนี่ยสังเกตพ่อครูพูดเรื่องเก่านะเรื่องซ้ำเรื่องเก่าแต่ท่านมีความใหม่วนพยายามหาวิธีเดี๋ยวก็เอามุมวิทยาศาสตร์มาพูดบ้าง เดี๋ยวก็เอามุมของ อะไรธรรมะบางทีก็พูดถึงบาลีภาษาไทยภาษาลาวบางทีก็อาจจะร้องเพลงให้ฟังบางทีพูดถึงพญานาคพญานาคตอนนี้ บอกว่าเอามาผสมกับโจรโดนหอกร้อยเล่มแทง ยังหลับตาโชว์อีกใช่ไหมทั้งจะมีมุมเหลี่ยมเพิ่มขึ้นอีกคนฟังก็อธิบายก็ถูกเข้าใจเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพราะว่าท่าน พัฒนาตัวเองในการพูด นะแล้วท่านเวลาท่านไม่พูดท่านก็ไม่พูดนะพ่อครูอ่ะ เวลาคนเขาพูดเยอะๆท่านก็ฟังฟังเข้าไป แล้วก็รู้จุดตรงนี้ให้เขาเขาได้ละเพียงแต่เติมตรงนี้ให้เขาหน่อยก็พอละ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีวิธีคือเราไม่จำเป็นต้องพูดมากก็ได้พูดน้อยก็ได้แต่ให้เข้าเป้าก็ได้ หรือบางคนต้องการคำอธิบายมากก็พูดมาก อะไรเงี้ยอาตมาก็พูดไม่เก่งเนี่ยก็เลย อธิบายได้ประมาณนี้ <laughs> ทั้งคนพูดน้อยพูดมากมัน มีกิเลสของมันอยู่เหมือนกันในจุดนั้น นะก็ไปประมาณเอาละกัน แต่ไม่ต้องกลัวหรอกห้องนี้พูดไปเถอะเดี๋ยวคนก็ว่าเองพูดเยอะเดี๋ยวก็คนก็SMS หรือเตือนมาหรือบอกว่า <laughs> ให้คนอื่นพูดบ้าง <laughs> ยินดี สาธุ